สวัสดีครับ ผมบอล My E อยู่ในเกม Gold and Glory กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาเล่นพ่อมดนะครับ เป็นการเล่นพ่อมดครั้งแรกของผมนะ ก่อนอื่นเลยก็ อัพไปก่อน เสื้อคอนเซปต์เจ๋ง ลูกศรน้ำแข็ง อัพไปเลย โอเค มาดูดิ เพิ่มอะไร โอเคเอาเนี่ย ใช้ไป เปิดคลัง ไอเทม อันนี้ผมจัดไว้เล่นๆนะครับ แต่จะเอาไปลงแรงหน่อย แต่ ค่า ค่า ค่าพลังยังไม่ถึง เก็บ อืม ถอดก่อน ผมจะเอาไปลงแรงตามภารกิจนะครับ แต่ว่า เก็บไว้ก่อน เก็บไป เก็บไป เอาล่ะ มาดูซิว่าต้อง ผมต้องเอาอะไรไปบ้าง อืม ไม้กระทาขาดไม่ได้ ซื้อก่อน ไม้กระทาอยู่ไหนวะ นี่ แปดสิบเหรียญทอง ซื้อเลย อืม เดี๋ยว หมวกพ่อมด ต้องอันนี้ แล้วก็ชุดเกราะพ่อมด อันไหนวะ ปรับเวท อันไหนดีวะ อันนี้แหละ ค่าปัญญาเยอะ ค่าปัญญาแต่มันสามารถบัฟ มันคือค่าที่เป็นพลังเวทครับ ที่ ถุงมืออันนี้ โจรนักล่าพ่อมด อันนี้แหละ อันนี้ดี โอเค ซื้อมาหมดครบหมดละ อยู่ไหนวะ ติดตั้งเลย ติดตั้งเลย ติดตั้ง ตั้งเลย หมวก ติดตั้งไปเลย โอเค นี่ครั้งนี้คือการเล่นครั้งแรกของผมพ่อ ก่อนจะเริ่มก็ขอกดไลค์และ subscribe ด้วยนะแล้วก็ไปลุยกันเลย เดี๋ยวผมลืมอะไรไปสักอย่างเปล่า นั่นไงกูว่าละ เอาเถอะ เดี๋ยวอาวุธก็ไปหากลางทางมันก็ได้ ลืมใส่อาวุธครับ โอ้โห จากจัดของอย่างดี ผมลืมใส่อาวุธมา ลืมหยิบ ลืม ลืมอะไรไม่ลืม ลืมใส่อาวุธหนังชีวิตละ มือเปล่าได้เว้ย แม่ เดี๋ยวนี้มีอาวุธที่ใช้ได้ไหม หยิบมาก่อนเอาไว้ขาย หยิบมา เอาไว้ขาย ถึงราคายังไม่แพงเท่าไหร่ แต่ก็หยิบไปก่อน เล่นครั้งแรกก็ลืมใส่อาวุธเลยว่าจัดของอย่างดี แล้วทำไมเขาแจ้งเตือน นึกว่าใส่เซตไม่ตรงสาย เออจริงด้วยว่ะ ชก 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 ขออาวุธหน่อย นี่ไง ได้ละ มา นักดาบเวท ปึ๊บ แล้วเราช้อปปิ้ง เก็บหมดแล้วกล่องนี้ เปิด ได้อะไร อู้หูของดี ของดีใช้ได้แล้ว อุ้ยเยอรมนี ในตัวอยู่ เฮ้ย อะไรเจ๊หมด เฮ้ย เดี๋ยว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 มันใกล้แปลกๆมันอยู่ด้านหลัง พันยาก่อน จะมาไหมดูสิ เอ้า ใครตาย เอ้าเฮียดูกระดอกตาย โดของเลยแล้วกัน เอ้ย ดาบนี้ก็เจ๋งว่ะ เดี๋ยวก็ทำคลิปแยก ตีวงกว้างได้โคตรดี อืม ทิ้งไป สิบห้า ทิ้งไป หยิบ ด้าน ด้านขวามีสอง สาม สี่ตัว มีอยู่สามตัว โอเค เรายังไม่ไปยุ่ง ปล่อยมันตีกัน ขอดูสิ อ๋อ แช่แข็ง เย้ย ด้านหน้ามีตัวมันย่องก่อน รอเพื่อนก่อนดีกว่า อ่ะคิดอะไรอ่ะ ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ เก็บแร่ ตรงนี้มีแร่แล้วผมเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ ผมยังไม่สำรวจไปไม่ทั่วเลย เฮ้ยมี อันติ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพื่อนเก็บหมดตี้เลย ติดตั้งซะ สิบเก้าเหรียญเงิน เวนเพื่อนหยิบ เฮ้ย ไม่หยิบ หยิบ ดูสิ ไม้กระทาแทนที่ ทิ้งแล้วหยิบ ศพพ่อมดนี่ว่ะ เฮ้ย ต้องมีกระทาดีๆแล้วสิ ใช้เบิร์ก็ได้ อือฮึ ทิ้งเลย อันนี้แพงกว่า ศพใครวะ ไปเลยเพื่อน ด้วยใครตี ปิดประตูอัดหน้าแม่ง เชี่ยกูตายอีกแล้ว โอ้โห กูไม่ไหวว่ะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม